ลิ้นฟ้าค่ะ
ครับ ฝักหนึ่งยาวประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ ค่ะประมาณนี้ยาวแต่ว่าตอนนี้ปิ้งแล้ว
อันนี้
เผาแล้ว
ฮะป้ากับมะกรูดนะฮะ
ตัด ครึ่ง
ไปสอยลงมาเผาแล้วผ่าครึ่งแล้วเอามาลอก
แล้วมาไปเผาแล้วมาลอก
ค่ะ
ที่ไม่ไหม้ออกนะคะ
ครับ แล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็ไปจิ้มกับน้ำพริกค่ะแซ่บอีหลีเด้อค่ะ
แซบอีหลีเด้อโอ้ ไม่โกหกนะครับ
พอค่ะ
โอเคนี่นะครับต้นลิ้นฟ้าเขาสอยมาจากบนยอดโน้นนะครับ
ค่ะ สูงมากค่ะอยู่บนฟ้าเลย
โอ้บนฟ้าเลยแล้วนี่ฮะเตาเผาเขาครับโอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปชิมดูครับ นู่นฮะคือต้นลิ้นฟ้า อันนี้ต้องขอบคุณป้าเหนียงทำให้เราทาน
อีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าเพกา
อ๋อเพกาเคยได้ยิน
เพกาหรือลิ้นฟ้า
เพกาหรือลิ้นฟ้าโอ้โห
ลิ้นเทวดา
เหรอฮะ
<laughs> ลิ้นฟ้า
แล้วต้นมันสูงแบบนี้เหรอป้า
ค่ะมันบางต้นบางพันธุ์ก็เตี้ยค่ะมีพันธุ์เตี้ยก็มี
อ๋อ ฮะ
ลูกดก
เขาขายกันเท่าไหร่นะครับ
ต้นหนึ่งต้น กล้านะประมาณต้นพริกเนี่ย 40 บาท
ฮะ โอ้แพงนะ อันนี้กี่ปีแล้วครับถึงขึ้นมา
อันนี้คุณหนุ่มตั้งแต่มาอยู่มาแล้วมั้ง
โอ้หลายปีแล้วนะฮะ
หลายปีแล้ว5 ปีได้
5 ปีได้ครับ
นะ
ขอบคุณครับสาวยาคู
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับต้นลิ้นฟ้าที่เมื่อกี้นี้ป้าเหนียงทำนะครับ2 คนนะครับมากูดกับฮะ
หนุ่มด้วย
4 คนเลยเหรอโอ้โห
คุณ
เขาพิชิตลิ้นฟ้าลงมานะ
หนุ่มขึ้นไปยืนไม่ได้ขาสั่น
อ๋อแล้วใครขึ้นกูดตีท่า
ขึ้น อันนี้
นี่นะครับลิ้นฟ้าที่ป้าเหนียงทำเมื่อกี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับบอกให้จิ้มน้ำพริกแล้วกินแล้วจะชุ่ม
ทำแล้ว อันนี้ยอดมันปูนะคะ
ยอดมันปูครับ
เนี่ย
อันนี้ทานแล้วจะยังไงฮะสดชื่น
สดชื่นแก้เจ็บคอ
อยู่ดีมีแหงแก้เจ็บคอ
กินแล้วรวยคืนนี้เล่นไพ่
กินแล้วรวย <laughs> เล่นไพ่ชนะทุกเกม
ชนะ พูดไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมไม่ขมนะ
อร่อยครับอร่อย อร่อยอร่อยนี่นะครับป้าเหนียงเขาบอกว่ามีโอกาสมาสมุยอย่าลืมมากินลิ้นฟ้านะครับจากสาวยาคูครับ คุยได้ครับตอนนี้ถ่ายอยู่
คุยอะไรดี เชิญนะคะ ที่เกาะสมุยเนี่ย สนุก แล้วอากาศก็ดี
ครับ มีลิ้นฟ้าให้กิน
ทะเลก็สวย ลิ้น
สาวสวย
หนุ่มก็หล่อสาวก็สวย
หนุ่มหล่อสาวสวย
โดยเฉพาะบ้า
ดู ป้าเหนียงเป็นต้น
<laughs> เขาบอกว่ากูไม่ไปแล้ว <laughs> มีแบบปะเหนียงไม่ไปแล้ว
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เพลงคู่ครับพี่สุกิจกับคุณอ้อยโลดกับคุณเดือน มีโอกาสคราวหน้ามาร้องคาราโอเกะด้วยกันครับ
รักคอยเมตตา ใจ จริงแท้แค่ไหนสาวเชียงใหม่
ตอนนี้อยู่ที่บ้านน้องหนุ่มที่สมุยครับมา
ชีพสลาย
พักผ่อนกันฮะวันนี้
ยังไม่คลายรักเจ้า
จริงดังใจหรือเปล่าวันเพลงเลือกเอาที่เล่น
รักจริงเพียงหัวใจ
หัวใจเดิน
เดดิน ไม่ไหวเว้นทวิน
ไม่ไหวเว้นทวิน มีสิ่งความรักได้เลย
น้ำปิงล้นฝั่ง
สั่งรักพี่เปลี่ยนให้ดีแล้วเจ้าเอ๋ย
แล้วคงละเลย ไม่เหมือนเคย
ผู้สามเชยไม่เคยแลงใน
หน่อยกันนะ คงไม่เห็นหน้า
ถ้าพี่เป็นเหมือนว่า น้องข้าเสียให้ตาย
สาบาน
จะสาบานก็ได้ หากความรักสลายขอตายในสายแม่ปิง
พี่ร้องนะ
อันนี้ร้านปลาหมึกลวกนะครับสวยงามมากครับมีหนวดปลาหมึก มีน้ำจิ้ม ชื่อร้านน้องเงินล้านหมึกลวก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือของเรือส่งเสริมนะคะ จะไปเกาะพะงันจากเกาะสมุย ท่าเรือนี้จะมีพาของไฮซีไปเที่ยวหมู่เกาะอ่าวทอง แล้วเวลาเรือสำราญมาเขาก็มาจอดตรงนี้นะคะ ใครจะขึ้นฝั่งไปเที่ยวไหนก็ ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ทางฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือลมพญาด้วย ก็ใช้เวลา 10:30ถึงเกาะพะงัน 11:30ค่ะ1 ชั่วโมง
แล้วเรา
คนละ 250 นะคะ
ครับ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ
ยังไม่รู้ค่ะแล้วแต่ทางนู้นเขาจัด
โอเคครับนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันไปดูนะครับ
ค่ะ
ที่เกาะพะงันครับขอบคุณครับ
แค่ เปลี่ยนที่นอนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะพะงันนะคะ แล้วเราจะไปเจอคุณแตน เป็นแตนทัวร์นะคะ พาเที่ยวค่ะ พากินพาเที่ยวอีกรอบ
ครับผม
เชิญชมค่ะ
ครับเดี๋ยวไงติดตามชมนะครับครับตอนนี้อยู่ในเรือกำลังเดินทางไปที่เกาะพะงันเรือส่งเสริมใช่ไหมครับ อันนี้ได้ VIP เลยครับ นั่งคนละคนเลยครับ โต๊ะละคนเลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงติดตามชมที่เกาะพะงันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะพะงันนะครับ Welcome to Charlie Salathai Eating and Sightseeing. Now we will go to เกาะพะงัน From the Samui Island. We come from the Nathon Pier that we will go take about 1 hour. Now about 10 I think we left here 10:30. We should be there in 1 hour. Okay, please follow me and then you will see how nice in Koh Phangan. Now a lot of people keep come now. Okay, thank you. Yep, now we are waiting for the boat left the Nathon in Samui Island, and when we will take about 1 hour go to the Phangan Island. Okay, please follow me. Make you feel like you be with me.